เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Sdorica Aurora กันนะครับ และวันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Valdirr กันนะครับผม คือตัว Valdirr เนี่ยเป็นตัวละครตำแหน่งดำนะครับ ที่เป็นตัวทั้งทำ damage และก็เป็น support แต่ถ้าสามารถที่จะเข้า combo ได้แล้วเนี่ย ความสามารถในการทำ damage นั้นจะลดลง แต่ว่าจะเพิ่มความสามารถในการ support และการสั่งการแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารายละเอียดของตัว Valdirr นั้นมีอะไรบ้าง Valdirr นั้นอยู่ในตำแหน่งสีดำแล้วก็ใช้ แปด orb ในการฟื้นคืนชีพ ในส่วนของ skill นะครับ จะเริ่มกันจาก Advicer Skill กันก่อน เมื่อเพื่อนในทีมโจมตีกันเองนะครับ จะทำการ Trigger หนึ่ง บี หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้ามีการ Enhance สองเนี่ยจะทำการเพิ่ม Trigger Limit ขึ้นนะครับ จาก หนึ่ง เป็น สอง ครั้งนะครับ skill Advisor เนี่ยเหมาะกับทีมที่จะโจมตีใส่กันเอง เช่น Rune Eidatyr Elio SP ส่วนตัวกลางก็แนะนำเป็นตัวละครที่มี skill หนึ่งนะครับ ที่เป็นแบบสามารถที่จะ buff เพื่อนได้ หรือว่าจะ heal ได้นั่นอาจจะดีกว่านะครับ อย่างเช่นตัว Nova Onsen เพราะว่าการที่ในทีมทำร้ายกันเองเนี่ยโอกาสที่ทีมจะล้มนะสูงมาก ฉะนั้นตัวกลางก็ควรเป็นตัวที่สามารถ support ทีมได้นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูต่อในส่วนของ Passive Skill นะครับ ตัวละครนี้ไม่สามารถติด stun และได้รับ damage จากเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ เมื่อรับการโจมตีจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะใช้ skill หนึ่ง หนึ่งครั้ง ทีนี้ถ้ามีการ Enhance สอง นะครับ เมื่อได้รับการโจมตีจากทีม Valdirr เนี่ยจะสร้างตัว buff Charisma นะครับนานหนึ่ง turn และลด cooldown Advisor และก็ Guild Advisor ลงนะครับ หนึ่ง และก็ตัว Trigger Limit นะครับจากเพิ่มจาก หนึ่ง เป็น สอง ครั้งนะครับ หมายความว่าสามารถใช้ skill หนึ่งได้ถึง สอง ครั้ง ด้วยความสามารถที่มีเนี่ยทำให้ตัว Valdirr เนี่ยควรจะได้รับการโจมตีจากเพื่อนเป็นอย่างมาก เพราะมันช่วยต่อ combo ได้เยอะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า Enhance ขั้นไหน และในทีมเนี่ยซัดหน้า Valdirr บ่อยแค่ไหนด้วยนะครับ ซึ่งตัว Valdirr เนี่ยควรที่จะดันขึ้น Enhance สอง เป็นอย่างมาก เพราะว่า skill ที่เปลี่ยนไปจะช่วยให้ Valdirr เนี่ยมีการ support ทีมที่ดีขึ้นเหมือนกับเป็นตัวละตัวเลยทีเดียว เอาละทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ skill ใช้งานกันนะครับ มาเริ่มจาก skill ที่ หนึ่ง ก่อน ก็คือจะมีการ heal และก็สร้างเกราะให้กับทีม และได้รับ orb ดำหนึ่งลูกนะครับ ที่มี buff Rage แปะอยู่ ถ้ามีการ Enhance สองเนี่ยจะเพิ่มความแรงของ skill ขึ้น และเพิ่มจำนวน orb ที่ได้รับนะครับจาก หนึ่ง ลูกเป็น สอง ลูก และตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากนะครับ ก็คือถ้า Valdirr เนี่ยมี buff Charisma อยู่ จะทำการ buff Rage ให้กับทั้งทีม ผมจะขอเจาะ skill ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ โดยที่ว่าก่อนที่จะ Enhance เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ได้ช่วยเหลือทีมเลยนอกจาก heal กับสร้างเกราะที่แรงขึ้นจาก buff Rage ที่แปะอยู่ใน orb ดำที่ถูกเปลี่ยนสีมา แต่หลังจากที่ Enhance สอง ขึ้นมาแล้ว การกดใช้สกิลตามปกติก็ดีขึ้นเล็กน้อย ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกันกับ Passive Skill เนี่ย สกิลหนึ่ง Off ที่แสนจะธรรมดาก็จะเปลี่ยนไปในทันที เพราะว่า buff Rage ให้กับเพื่อนได้ พอเพื่อนได้มี buff Rage เนี่ยก็สามารถที่จะต่อคอมโบได้อีก และลดการใช้ Advicer ไปได้ด้วยนะครับ ส่วนตัว Valdirr เนี่ยก็มี buff Charisma ที่ตัวเอง ก็จะช่วยเสริมความแรงของสกิลในทีมได้อีก และการเปลี่ยนสี orb ทีละ สอง ลูกจะช่วยให้ใช้สกิลได้ง่ายขึ้นมาก ถ้าเข้าคอมโบกับ passive ขั้นสุดเนี่ยจะทำให้ตัว Valdirr เนี่ยใช้สกิล ulti ได้ทุก turn เลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลสองกันต่อ โจมตีใส่ศัตรูทุกตัว ถ้าตำแหน่งทองมี buff Rage อยู่ สกิลจะเพิ่มตัว Debuff Vulnerability ให้ศัตรูด้วย พร้อมกับสั่งให้ตำแหน่งทองนั้นใช้สกิลสอง off ทันทีนะครับ และเกิดมีการ Enhance หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มความแรงของสกิลขึ้น ส่วนสกิล ulti นะครับผมก็คือจะใช้สี่ orb นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยม โจมตีใส่ศัตรูทุกตัว ถ้าเกิดตำแหน่งทองมี buff Rage อยู่เนี่ยสกิลจะเพิ่ม Debuff Vulnerability ให้ศัตรูนาน สอง turn พร้อมกับสั่งให้ตำแหน่งทองนะครับใช้สกิลสี่ off ทันที และถ้าเกิดมีการ Enhance หนึ่ง ขึ้นมาเนี่ยจะเพิ่มความแรงของสกิลขึ้น เพิ่มระยะเวลาตัว Vulnerability นะครับจาก สอง turn เป็น สาม turn แล้วก็เปลี่ยนฟอร์มเป็นแบบ Free Form ทีนี้นะครับตัวสกิลสองและ ulti เนี่ยเหมือนกันตรงที่ถ้าตัวหน้ามี Rage เนี่ยสกิลถึงจะเปลี่ยนไป และสั่งให้ตัวหน้าใช้สกิลตาม orb ที่ใช้ไปด้วย ฉะนั้นตัวหน้าควรที่จะมี buff Rage หรือสร้างตัว buff Rage ได้ง่ายนะครับ การมี Law เอส บี เป็น Advisor เนี่ยจะช่วยแค่กัดได้ในกรณีที่ไม่ได้ Enhance ขึ้นมา แต่ถ้าใช้ Law เอส บี นั้นมีข้อเสียที่มันมันมีบาง turn นะครับที่ buff Rage มันจะหายไป ถ้าตั้งใจที่จะให้เกิดคอมโบขึ้นก็ต้องดูแลดูตัว buff ด้วยนะครับว่าใน turn นั้นๆมี buff Rage อยู่หรือเปล่า ส่วนตัวละครที่จะเอามาใช้ร่วมกันให้เน้น damage เป็นหลัก เพราะถ้าจะเล่นคอมโบกันแล้วเนี่ย damage ที่ Valdirr สร้างได้เนี่ยจะลดลงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมาก ดังนั้น damage ที่ควรจะสร้างได้จึงตกไปอยู่ที่ตัวหน้าเป็นหลัก เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของตัวละครที่จะเอามาเล่นคู่กันกับ Valdirr นะครับ ตัวละครหลักที่จะเอาเข้ามาร่วมคอมโบกันแบบเต็มที่เนี่ยมีแค่ตัว Elio เอส พี Rune Eidatyr ส่วน Law เอส บี เนี่ยจะเป็นตัวเสริมเวลาที่ Valdirr ไม่ได้ Enhance สอง ในตัวละครที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถซัดหน้า Valdirr ได้นะครับ ซึ่ง Valdirr เนี่ยต้องการถูกซัดหน้าเป็นอย่างมากตามที่อธิบายไปในสกิลที่ผ่านมา แต่มีตัวแค่นี้เหรอที่สามารถที่จะเล่นด้วยได้ จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มนี้เป็นแค่ตัวหลักเฉยๆนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในทีมเนี่ยก็สามารถที่จะจัดทีมได้หลากหลายมากขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันทีละตัวกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากตัว Elio SP กันก่อนนะครับ ตัว Elio SP เนี่ยตัวที่ห้ามขาดเลยนะครับก็คือโจน เอ็ม แซด เพราะว่าเราไม่อยากออก skill หนึ่ง ดับเบิลยู เนี่ยเพื่อทำ combo เพราะว่ามันเสีย turn ไปเปล่าๆตัวโจน เอ็ม แซด เนี่ยเลยเป็นตัวที่จะช่วยลดการออก skill ให้ แล้วให้เราโฟกัสไปใช้ที่ สี่ บี จะดีกว่า ซึ่งตัวหน้าจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่มี skill สี่ off พอ ข้อเสียของ Elio SP เนี่ยมีอยู่อย่างเดียวนะครับ คือในหนึ่ง turn เนี่ยจะซัด Valdirr ได้แค่ หนึ่ง ครั้ง นอกจากจะกดใช้ skill หนึ่งเองเพื่อเร่ง off ดับให้มีใช้เยอะๆนะครับเอาละครับถัดมาตัวที่ สอง นั่นก็คือตัว Eidatyr นะครับ เป็นทีมที่ damage ไม่ได้สูงมาก แต่ทีมนี้เนี่ยจะอึดมาก เพราะว่าเมื่อเข้า combo ได้เนี่ยจะมีการสร้างเกราะที่เรียกว่าล้นอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งตัว Advicer เนี่ยที่สำคัญจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือยันโบ เอส บี กับตัวคัตแฟง เอส พี ยานโบเนี่ยจะจะต้องอัด Rage ให้ได้ถึง สาม นะครับ ถึงจะสามารถ combo ได้ซึ่งค่อนข้างยากกว่าตัวคัตแฟง แต่ว่าคัตแฟงเนี่ยจะต้อง Enhance สอง เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้ง่าย ส่วนตำแหน่งขาวก็จะมีให้เลือกใช้ได้อย่างหลากหลาย ถ้าอยากจะเติม damage บวกลบ buff ศัตรูก็ให้ใช้เจอโรม เอ็ม แซด หรือจะเป็นพวกที่ยืนเฉยๆก็มี buff ช่วย เช่นไฮหรือว่า Theodore เอส บี นะครับที่จะช่วยเสริมให้ Eidatyr นั้นถึกขึ้น หรือจะเป็นการเติม damage แบบอื่นๆ เช่นตัว Barbara เอส พี หรือว่า Laser เอส พี ก็ได้ แต่ Barbara เนี่ยควรที่จะพกโจน เอ็ม แซด มาเป็น Advicer อีกตัวด้วยนะครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในส่วนของตัวที่ สาม กันต่อ ในส่วนของตัวที่ สาม นะครับนั่นก็คือ Rune Rune เนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่ามี buff Rage อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ Rune จริงๆ แล้วก็ควรที่จะ Enhance สอง เพื่อที่จะต่อ combo ได้ดีกว่าเดิม ซึ่งในทีมนี้จะเล่นอยู่แค่ สอง ตัวก็ได้นะครับ ตำแหน่งขาวก็ให้เอา High เอส บี มาซึ่งเอามาแค่เลเวลหนึ่งก็พอ เพราะว่าเวลา Rune ใช้ skill สอง หรือโดนโจมตีเนี่ย ไฮก็จะตายไปในทันทีนะครับ จะทำให้ได้ buff มาช่วยนะครับ ต่อให้ไม่ได้อยู่ในทีมก็ตาม ส่วนตัวหลังอื่นๆ ที่จะมาช่วยโจมตีรูนเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องเป็นโจน เอ็ม แซด และ Advicer อีกตัวที่ควรจะต้องมีนะครับ ก็คือยานโบ เอส บี หรือว่าคัตแฟง เอส พี เหมือนกัน เพราะเวลารูนที่ใช้ skill หนึ่งหรือ ulti แล้วเนี่ย Valdirr นั้นอาจจะไม่ติด stun อยู่แล้ว เลยออก skill ได้ตามปกติ แต่ตัวหลังเนี่ยติดแน่นอนนะครับทำให้ออก skill ไม่ได้ ส่วนยานโบกับตัวคัตแฟง เอส พี เนี่ยเลยเป็นตัวช่วยให้รูนเนี่ยใช้ skill สอง ก่อนเพื่อที่จะปลุกทีมขึ้นมาก่อนที่ตัวโจน เอ็ม แซด เนี่ยจะเรียกสั่งงานทำให้ combo นั้นอ่ะไม่สะดุดนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาถึงในส่วนของสรุปกันแล้วนะครับผมตัวละครของ Valdirr เนี่ยจัดว่าใช้ยาก ถ้าเกิดว่าไม่ในการ Enhance สอง ต่อให้เอา Law เอส บี มาเล่นคู่ก็ไม่ได้ง่ายอยู่ดี ตัวที่พอจะเล่นได้มีแค่รูนตัวเดียวเท่านั้น ข้อดีคือรูนเนี่ยหาง่าย แต่การจะจัดทีมให้หลากหลายก็ถือว่ายาก แต่เมื่อไหร่ที่ Enhance สอง ขึ้นมาก็จะช่วยให้เหมือนเหมือนกับตัวโจน เอ็ม แซด ไปในทันทีนะครับ ก็คือตัวมันจะเก่งขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นมากๆ สามารถเอาลง ดับเบิลยู ที ก็ได้สำหรับคนใหม่ที่มีตัวละครน้อยหรือเพชรน้อยแนะนำว่าเก็บเพชรไปก่อน ถ้าเกิดว่าจะเปิดหานะครับรอดูตู้หน้าก่อนว่าเล่นง่ายกว่าไหม เพราะยังไง Valdirr เนี่ยก็เป็นตัว main character อยู่แล้ว การ ที่เป็น main character เนี่ยสุดท้ายเขาก็จะเข้าไปอยู่ในตู้เขียว ก็สามารถที่จะรอหลุด rate ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเปิดเนี่ยก็ต้องทุ่มขึ้น Enhance สอง ให้ได้เท่านั้นนะครับ เอาล่ะครับสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ดูกันมาถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับผม